จังหวัดลพบุรีเปิดปฏิบัติการจับลิงรอบใหม่หลังกรงลิงสำรองภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีเริ่มมีความพร้อมในการรองรับลิงเพิ่มเติมได้อีกจำนวน ห้าร้อย ตัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดปฏิบัติการดักจับลิงรอบใหม่หลังกรงลิงสำรองภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีเริ่มมีความพร้อมในการรองรับลิงเพิ่มเติมได้อีกจำนวน ห้าร้อย ตัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและนักเรียนในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยรวมถึงนักท่องเที่ยวบริเวณพระปรางสามยอดตามแผนการควบคุมประชากรลิงในพื้นที่เศรษฐกิจบริเวณเขตเมืองเก่าเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งจากการปฏิบัติการดักจับลิงตึกสามฝูงก่อนหน้าที่ผ่านมาจำนวนลิงตึกที่ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนเริ่มบางตาลงรวมถึงแผนพัฒนาปรับปรุงล้างทำความสะอาดทาสีฟุตบาททางเท้าได้ผลเป็นที่น่าพอใจและได้รับการตอบรับจากประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีจนทำให้เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองลพบุรีเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งแต่การดักจับลิงต้องหยุดลงชั่วขณะเนื่องจากจำนวนลิงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัวที่จับมาก่อนหน้าเกินศักยภาพที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีจะรองรับได้ในขณะนั้นจนนำมาสู่การจัดสร้างกรงลิงสำรองชั่วคราวล่าสุดนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีนำกรงจับลิงขนาดใหญ่ไปติดตั้งบริเวณเขตบ้านพักเก่าสำนักประปาเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งอยู่ติดกับโรงหนังมาลัยรามาเพื่อดักจับลิงฝูงที่ข้ามไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในช่วงเช้าสามารถดักจับลิงได้ สามสิบแปด ตัวและยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องด้านของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าปฏิบัติการดักจับลิงรอบนี้ถือเป็นรอบที่สามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในรอบนี้เป็นการดักจับลิงทั้งจากฝูงเก่าเก็บตกลิงที่เหลือบริเวณฝูงตึกชโยวานิชฝูงศูนย์การค้ามโนราฝูงหน้าโรงแรมเอเชียและลิงฝูงใหม่บริเวณสำนักประปาเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงหนังมาลัยรามาโดยปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานจำนวนสิบวันตั้งเป้าจับลิงจำนวน ห้าร้อย ตัวเพื่อเข้าสู่กรงสำรองชั่วคราวจำนวน สี่ กรงที่จัดสร้างขึ้นมาใหม่ภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งขณะนี้มีความพร้อมแล้ว